ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตั้ง standard ที่สูงให้กับตัวเอง ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่นทำงานจุกจิกไม่จบไม่สิ้นถึง deadline แล้วก็ยังแก้งานอยู่ หรือติดอยู่ใน comfort zone ไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าเสี่ยง อยากทำอะไรทุกอย่างสิ้นสุดลงตั้งแต่อยู่ในหัว ไม่ได้แม้แต่ลงมือทำถึงแม้ว่าจะทำไปแล้วก็ดันรู้สึกไม่ดีพออีกชอบไปเทียบกับคนอื่น จนโปรเจกต์ล่มกลางคัน ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้นะครับ คุณคิดถูกแล้วครับที่กดเข้ามาดูวิดีโอนี้ เพราะว่าผมก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีแก้และวิธีที่ผมผ่านมันมาได้ครับ ถ้าอยากรู้แล้วเชิญรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยครับ ผมโฟกนะครับ และนี่คือ FolkStory ในวันนี้นะครับ อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ผมจะมาพูดเรื่อง perfectionist นั่นเอง perfectionist เนี่ยมันเป็นอาการหนึ่งนะที่มันมาจากคำว่า perfect ก็คือเสพติดความ perfect อาการก็จะเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ ก็คืออยากจะทำอะไรที่มันมีมาตรฐานที่มันสูง พอมาตรฐานสูงปุ๊บเราก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ พอไม่ดีพอเนี่ยเราก็จะไม่ทำมัน ทั้งๆที่เรายังไม่ได้ลองเลยด้วยซ้ำหรืออาจจะทำงานออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ชอบไปแก้งานไม่จบไม่สิ้น คิดว่ามันไม่ดีนู่นนี่นั่นต้องเปียบต้องเนียบอะไรแบบนี้ นี่คือตัวอย่างของอาการ perfectionist ในตอนแรกเนี่ยผมก็ได้ยินคำนี้มานานแล้ว แต่ก็ไม่เคยรู้ตัวว่าเป็น จนกระทั่งมีอยู่ตอนหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าแบบ burn out รู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ หรือบางทีเราอยากทำอะไรบางอย่างแต่เราก็ล้มเลิกตั้งแต่คิด ด้วยความที่เป็นแบบเนี้ยมันก็ทำให้มันก็ลามไปเรื่องอื่นด้วยนะเรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกว่าที่ผมเป็นแบบเนี้ยเพราะผมชอบไปวางมาตรฐานตัวเอง โดยการไปเทียบกับคนอื่นโดยเฉพาะคนที่มันดีกว่าเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราทำไงก็ไม่ดีพอ เราทำไปแล้วเดี๋ยวมันก็เฟล มันเหมือนสะกดจิตตัวเองจนผมไม่อยากทำอะไรเลย ถ้าถามว่าไม่อยากทำอะไรเลยเนี่ยมันเครียดไหมมันเครียดนะผมก็คิดว่าผมเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าวะก็เลยลองไปทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับว่าเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าทำไปทำมานะครับ ไม่ใช่ซึมเศร้าเป็นโรคเครียด <laughs> ผมก็คิดนะครับเครียดเหรอเครียดเพราะอะไร ก็เลยลองมานั่งทบทวนดูนะลองไปเปิดหนังสือ How to หนังสือพัฒนาตัวเอง ก็ค้นพบว่าตัวเองเป็นสิ่งที่เรียกว่า perfectionist ก็คือเสพติดความ perfect ตอนแรกผมก็คิดว่าผมขี้เกียจหรือเปล่า เลยไม่ทำงาน แต่จริงๆแล้วนะครับไอ้ความขี้เกียจของผมเนี่ยมันไม่ได้ขี้เกียจเพราะไม่อยากทำแต่มันขี้เกียจเพราะว่าอยากทำนะ แต่สมองเนี่ยคิดไปเองว่าทำแล้วมันจะ fail ทำแล้วมันไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นนะครับ perfectionist เนี่ยไม่เท่ากับขี้เกียจนะ ขี้เกียจเนี่ยมันคือความคิดที่ไม่อยากทำแต่แรก แต่ perfectionist เนี่ยมันคือความคิดที่อยากจะทำนะ แต่ไม่กล้า หรือว่าคิดมากเกินไปจนไม่ทำนะมันต่างกันนะครับถ้ายกตัวอย่างในช่อง YouTube ที่ผมทำเนี่ยผมคือมีความคิดที่อยากจะทำมา 3-4 ปี ผ่านมาจนถึงตอนเนี้ยเพิ่งจะมาเริ่มทำอันนี้คือความเป็น perfectionist อย่างหนึ่งนะเพราะผมกลัวว่าทำไปแล้วไม่มีคนดูทำไปแล้ว fail กลัวว่ามันจะไม่เหมือนที่คิดนะกว่าจะมาเริ่มทำได้เนี่ยก็คือต้องกระตุ้นตัวเองหลายอย่างมาก <laughs> ถ้าถามว่าในวันนี้เนี่ยผมยังเป็น perfectionist อยู่ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าก็ยังเป็นอยู่นิดนึงนะนิดนึง ยังมีบ้างบางครั้งที่แบบ ทำงานทำโปรเจกต์ปุ๊บงานกลุ่มอะไรเงี้ย ก็ยังมีแอบไปแก้นะ <laughs> ไปแก้ฟอนต์แก้สีแก้อะไรก่อนส่ง deadline ก็มีบ้าง ถ้าถามว่าผม อาการดีขึ้นจากการเป็น perfectionist เนี่ยดีขึ้นได้ด้วยวิธีอะไร ผมนะสรุปมาเป็น 7 ข้อสั้นๆนะครับที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะลองเอาไป ปรับใช้ดูได้ เดี๋ยวจะมาไล่ทีละข้อเลยนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับเพราะว่า list เอาไว้ใน iPad ข้อแรกเลยนะครับคือให้เราฝึกที่จะปฏิเสธบ้าง อย่าเลือกทำทุกอย่าง เน้นโฟกัสไปที่สิ่งที่เราจะทำ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็น perfectionist เรามักจะเชื่อว่าตัวเราเองเนี่ยมีความสามารถมีมาตรฐานที่ดีที่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยงานจะถาโถมเข้ามาเท่าไหร่ เราก็จะทำมันได้และทำมันเสร็จและทำมันอย่างดีเยี่ยมโหความคิดแบบนี้นะครับ บอกเลยว่ารีบตัดทิ้งเลยทำเท่าที่เราทำไหวนะครับ อย่าคิดว่าเราเป็นมนุษย์ perfect ให้คิดว่าเราเป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเลือกงานที่เรามองว่าเราทำไหวทำงานนั้นนะงานอื่นปฏิเสธไปเลย มาข้อแรกก็ยากแล้ว แต่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนพยายามก็จะทำได้ ข้อถัดมานะครับ ให้ตั้งเป้าหมายตั้ง deadline แบบทำได้จริง เพราะว่า perfectionist อย่างเราเนี่ยชอบจะตั้งเป้าหมายที่มันเวอร์วังนะครับ ด้วยความที่มาตรฐานเราสูง เช่น เราอย่างผมเนี่ยตั้งเป้าหมายว่าทำคลิป YouTube แล้วมันต้อง mass ตั้งแต่คลิปแรก 1 เดือนต้องได้ยอด sub เท่านั้นเท่านี้ ผมก็เลยทำเลิกทำเลิกมาหลายช่อง เพราะว่ามันไม่ตรงตามที่ต้องการ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราอย่าไปทำแบบนั้นเลย ให้เราตั้ง goal ตั้ง deadline ที่มัน ง่ายๆเข้าไว้ก่อนอย่างผมเนี่ยผมก็ตั้ง goal ตั้ง deadline ว่า อาจจะไม่ต้องคลิปดังภายในไม่กี่คลิป แต่อาจจะทำไปเรื่อยๆนะครับขอแค่ยอดคนดูมันเพิ่มขึ้นก็พอ หรือ ไม่เห็นภาพไปพูดเรื่องงานดีกว่า สมมติว่าเราอาจจะทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์หนึ่งใช่ไหมครับ จากที่เราคิดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันต้องยิ่งใหญ่อลังการ มันต้องเสร็จภายใน 1 เดือน ผมอยากจะให้ทุกคนคิดว่า 1 เดือนเนี่ยให้เราซอยออกมานะครับเป็นความคืบหน้าทีละขั้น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 นะครับ ปัญหา perfectionist ก็จะมาอีกคือ พอซอยความคืบหน้าปุ๊บคุณก็คาดหวังให้ความคืบหน้ามันสูงมันเยอะนะครับเช่นพรุ่งนี้ต้องเสร็จ 30% พอไม่เสร็จปุ๊บก็จะเครียด แล้วก็มีโอกาสล้มเลิกโปรเจกต์นั้นสูง เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน เอา goal ที่มันทำได้จริง 30% เนี่ยตัดทิ้งไปเลยดีกว่า เปลี่ยนเป็นทำโปรเจกต์นี้ ครึ่งชั่วโมงต่อวัน พอคุณตั้งแบบนี้พอคุณทำได้นะครับ เช่นคุณทำโปรเจกต์นี้ถึงครึ่งชั่วโมงปุ๊บคุณก็จะรู้สึกว่า ครึ่งชั่วโมงมันก็ไวอยู่นะ เพราะฉะนั้นขอทำต่อนิดนึง วิธีนี้นอกจากจะช่วยให้คุณลดความเป็น perfectionist แล้วนะครับ มันจะทำให้ productivity เพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำการตั้ง goal ตั้ง deadline ที่ทำได้จริง deadline เนี่ยก็สำคัญนะครับ ไม่ใช่ตั้งว่าเราจะต้องสร้างปราสาท เราจะต้องสร้างหอไอเฟลให้เสร็จในคืนนี้ อะไรแบบนี้มันเวอร์วังนะ เราตั้ง deadline ที่มันเป็นไปได้จริงจะดีกว่า อันนี้ก็คือข้อ 2 นะครับ ข้อถัดมาเลยคือให้เราเปลี่ยนนะครับจาก to do list วันนี้ต้องทำอะไรบ้าง 1 2 3 4 เป็น list ว่างเปล่า ให้เราค่อยๆ เพิ่มสิ่งที่เราทำสำเร็จในแต่ละวันเข้ามาใน list คือยังไง ด้วยความที่เราคนอย่างพวกเราเนี่ยมักจะชอบที่จะ list นะฮะว่าต้องทำนู่นทำนี้เสร็จต้องได้มาตรฐานนู้นมาตรฐานนี้ พอมันหลุด list ไปปุ๊บเราก็จะ fail ละ เราก็เลยไม่ต้องใส่อะไรใน list มันเลยนะครับ แต่ละวันให้คุณคิดในหัวคร่าวๆว่าจะทำอะไรบ้างแต่ไม่ต้อง list นะให้คิดไว้ในหัวพอ ให้มันอยู่ในหัวพอ พอเราคิดในหัวคร่าวๆแล้วใช่ไหมครับ เราตื่นมาวันหนึ่งปุ๊บเราก็จะทำสิ่งที่เราคิดในหัวพอเราทำสำเร็จปุ๊บให้เราเขียนลงไปใน to do list เลยว่าเราทำนี้เสร็จแล้วติ๊กถูกปึ้งนะให้เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยบางทีการตั้งการวางเป้าหมายเป๊ะๆๆๆในแต่ละวันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เรา happy นะครับ แต่การที่ เราทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่มันสำเร็จเนี่ยมันจะทำให้เรา เห็นคุณค่าเรารู้สึก happy มากยิ่งกว่าเดิมและนี้ก็คือข้อ 3 ครับ ข้อที่ 4 เลยคือ อย่าโถมงานมากนัก ให้พักผ่อนบ้างนะพักผ่อนไม่ใช่อู้งานนะอย่ามองว่าการพักผ่อนเนี่ยจะทำให้งานเรามันแย่ทำให้งานเราไม่สำเร็จทำให้ standard งานเรามันแย่ลง ให้เรามองว่าพักผ่อนมันคือสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้ว และมันก็ไม่ได้ทำให้งานของเราแย่ลงด้วย อันนี้คือต้องปรับเปลี่ยน mindset เลย ข้อถัดมานะครับข้อ 5 แค่เราคิดว่างานที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมันดีอยู่แล้ว นะมันดีที่สุดดีเยี่ยมนะดีแล้ว แล้วก็ช่างแม่งนะช่างผลลัพธ์แม่ง มันจะออกมายังไงช่างมันนะที่เราทำมามันดีแล้ว เพราะว่าด้วยความที่เป็น perfectionist เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแคร์ผลลัพธ์ใช่ไหมครับแคร์ว่าคนอื่นจะคิดว่าเราทำมาแย่หรือเปล่านะไอ้ที่เราทำมาเนี่ยมันจะโดนใจหัวหน้าไหมมันจะโดนใจอาจารย์ไหมให้นะแทนที่เราจะคิดอย่างนั้นให้คิดว่า เราทำมาได้แค่นั้นแหละมันจะดีหรือไม่ดีปัญหาไม่ใช่อยู่ที่เราแล้วปัญหาคืออยู่ที่คนดูคนฟังช่างแม่ง <laughs> คิดแบบนี้ไปเลยเชื่อเถอะ ตอนแรกเนี่ยคุณจะทำมันไม่ได้หรอกแต่ถ้าคุณช่างแม่ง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 บ่อยๆขึ้นคุณจะรู้สึกว่า ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า <laughs> ไอ้ที่เราคิดไว้เนี่ยมันก็ดีนี่หว่าใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้น ช่างแม่งนะงานจะออกมาเป็นยังไง ช่างแม่งที่เราทำมาดีอยู่แล้ว ทำดีที่สุดแล้วอย่าไปคาดหวังกับ outcome อย่าไปคาดหวังกับผลลัพธ์มากนะโอเคผ่านมา5ข้อแล้วนะครับเหลืออีก2ข้อข้อถัดมาครับข้อ6อย่าเราไปเทียบกับคนอื่น <laughs> <laughs> จริงๆอันนี้เนี่ยควรจะไปอยู่ที่ข้อแรกด้วยซ้ำนะแต่ผมคิดว่า มันก็ถ้าเราทำ5ข้อที่ผ่านมาได้เนี่ย ความที่เราเสพติดความ perfect ก็จะลดลงมาเยอะแล้วแหละ เพราะฉะนั้นนะครับข้อ6เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราทำ5ข้อแรกมาได้เนี่ยเราก็จะเทียบกับคนอื่นน้อยลงแล้วแต่ถ้าใครยังทำไม่ได้ก็ย้ำอีกครั้ง อย่าเอาเราไปเทียบคนอื่น เราเป็นเรานะทุกคนบนโลกมันจะมาตรฐานเท่ากันไม่ได้ นะเราจะเหมือนกันทุกคนไม่ได้ไม่ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะไม่มีหมอ นะเพราะทุกคนเป็นครูหมดหรือไม่มีครูเพราะทุกคนเป็นหมอหมดถ้าทุกคนเหมือนกันหมด มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับซึ่งมัน impossible เป็นไปไม่ได้ให้รู้ไว้ว่าเรานั้นก็มีดีของเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น โอเคและข้อสุดท้ายนะครับข้อ7ออกไปเที่ยวบ้าง อันนี้มันก็จะสัมพันธ์กับข้อ4นะฮะที่บอกว่าพักผ่อนบ้าง ออกไปเที่ยวบ้างนี่คือผมหมายถึงว่าสมมติคุณทำโปรเจกต์ เสร็จโปรเจกต์หนึ่งแล้วคุณคิดว่าโปรเจกต์ออกมาดีแล้วเราก็อยากจะลุยโปรเจกต์ใหม่ต่อเลยเพราะคิดว่าโปรเจกต์ก่อนหน้าเราทำมาดีอะไรแบบเนี้ยผมอยากจะบอกว่าคุณ ล้มเลิกความคิดนั้นซะ นะทำงานใดทำงานหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยออกไปเที่ยวออกจากห้องทำงานออกจากห้องสี่เหลี่ยมออกไปเดินเล่นบ้างนะตามตอนนี้อะไรอะทรงวาดถนนทรงวาดนะกำลังฮิตก็ลองออกไปเดินเล่นออกไปกินกาแฟนั่งคาเฟ่ดูนะออกไปสัมผัสอะไรใหม่ๆบ้างที่ไม่ใช่การทำงานอย่างต่อเนื่องจะเป็นการผ่อนคลายเป็นการ refresh คุณให้มันดีขึ้น ข้อนี้เนี่ยสำคัญเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปเที่ยวและด้วยความที่อะไรหลายๆอย่างมันถาโถมมาในชีวิตมันทำให้ผม มันก็เครียดอยู่ตลอดจนกระทั่งเนี่ยพอโตขึ้นมาพออยู่มหาลัยเนี่ย พอทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วใช่ไหม ผมก็ยังรู้สึกว่ามันขาดอะไรไปพอเวลาว่างผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปเที่ยวคนเดียวทำอะไรคนเดียวบ้างผมก็รู้สึกว่า มันดีจริงๆครับ คือมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบ ได้ใช้ชีวิตกับตัวเองได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆได้ทำอะไรที่มัน ไม่ใช่แค่งานไม่ใช่แค่เรียนไม่รู้ว่าเก็ตไหม <laughs> แต่คือมันเป็นความรู้สึกที่ ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับรู้สึกว่าเราได้ใช้ชีวิตครบ7ข้อแล้วนะถ้า7ข้อแล้วคุณยังทำไม่ได้นะผมมีทางออกอีกอย่างนึง <laughs> เป็น alternative way นะทางเลือกก็คือให้คุณศึกษาธรรมะครับเพราะว่าถ้าคุณศึกษาธรรมะเนี่ยคุณจะเริ่มที่จะปลงได้ว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีแค่นี้ครับเกิดอยู่แล้วก็ดับไป ไม่ได้มีอะไรวิเศษวิโสเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งมาตรฐานสูงไปมันก็เท่านั้นนะทำงานออกมาดีสักวันหนึ่งมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอยู่ดีนะทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตามีเกิดก็ต้องมีดับนะตัวตนที่เราเป็นอยู่เนี่ย ก็แค่ตัวตนชั่วคราว มันไม่ perfect หรอกครับ ถ้าคุณจะคาดหวังมัน perfect เนี่ยคือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าตัวตนเราเนี่ยเรายัง ไม่ใช่ตัวตนเราจริงๆเลย ใช่ไหมล่ะ เรายังคัดเลือกสิ่งที่จะมาประกอบเป็นเรายังไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะไป เลือกสิ่งอื่นให้มันได้ดั่งใจคุณเนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะอันนี้ก็คือทางเลือกนะครับก็ลองไปศึกษาธรรมะดูก็อาจจะช่วยได้ในบางท่านโอเคมาถึงสรุปสุดท้ายนะครับก็คือใครที่เป็น perfectionist อยู่นะลองย้อนกลับไปฟัง7ข้อที่ผม เล่ามา รวมถึงอาจจะศึกษาธรรมะนะครับถ้าเกิด7ข้อนั้นไม่ช่วยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าการเป็น perfectionist เนี่ยไม่ใช่เรื่องดีเลย มันทำให้สุขภาพจิตเราย่ำแย่นะทำให้เราคิดเยอะคิดมากไปทุกเรื่องแล้วก็พลอยทำให้เราอาจจะขี้เกียจหรือว่าล้มเลิก ทำอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ นะถ้าเป็นไปได้ก็เลิกเป็นจะดีกว่า ชีวิตคุณจะแฮปปี้ขึ้นนะ เชื่อผมเถอะเพราะผมเคยเป็นมาก่อนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่ามันตรงใจคุณหรือเปล่าแล้วมันช่วยคุณได้ไหมนะคอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้าถูกใจนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปว่าจะเป็นเรื่องอะไรตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ